สวัสดีครับ น้องๆ ชาว Innovation ที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของบทพูด ปิดการขายโดยสรุปนะครับ ในคลิปนี้เรามาฟังเรื่องราวของปัญหาสำหรับคุณแม่บ้านนะครับ ข้อที่ 1 ครับ หากขาดพ่อบ้านของท่านไปเสียสักคนหนึ่ง ลำพังท่านคนเดียวท่านคิดว่าท่านพอมีความสามารถหารายได้มาส่งเสียให้ลูกๆได้มีโอกาสเรียนจบมหาวิทยาลัยหมดทุกคนไหมครับ หากส่งไม่ไหว จะทำอย่างไรต่อไป ข้อที่ 2 ผู้หญิงส่วนมากมักจะกล่าวว่ามีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจ แต่ด้วยความรักลูก จึงจำใจมีผัวใหม่ เพื่อหาคนมาช่วยกันหาเงินเลี้ยงลูกของตน หากท่านไม่มีทรัพย์สมบัติหรือรูปสมบัติมีแต่เรือพ่วงผู้ชายหน้าโง่คนไหนจะยินดีมาช่วยเข็นเรือพ่วงให้ท่านนอกเสียจากท่านจะงามเลอเลิศใช่ไหมครับ ข้อที่ 3 ท่านเคยได้ยินแม่ม่ายคนไหนในโลกนี้กล่าวว่าสามีของเธอไม่ควรซื้อประกันไว้มากมายเช่นนี้เลย ในขณะที่เธอกำลังรับเงินค่าสินไหมจากบริษัทประกันชีวิต อันเนื่องจากสามีของเธอถึงแก่กรรมบ้างไหม ข้อที่ 4 หากมีใครมาขอร้องหรือบังคับไม่ให้ท่านรักลูกของท่านเชื่อว่าท่านคงไม่ยอมเชื่อฟังเขาใช่ไหมครับ ก็ในเมื่อการซื้อหลักทรัพย์เงินสดสำเร็จรูปด้วยเงินผ่อนส่วนมากจะเป็นการซื้อเพื่อเตรียมทุนการศึกษาให้ลูกเหตุใดคุณจึงไม่สนับสนุนให้สามีคุณซื้อล่ะครับ ข้อที่ 5 แม้ว่าท่านจะมีความสามารถหารายได้เองและมีความสามารถบริหารกิจการแทนสามีท่านได้ก็ตาม หากขาดสามีของท่านไปเสียคนหนึ่ง จะกระทบกระเทือนถึงกิจการของท่านไหม หากได้เงินสดสักก้อนหนึ่งมาชดเชยค่าเสียหายอันเนื่องจากสามีของท่านต้องจากไปอย่างกระทันหัน คงดีกว่าไม่ได้อะไรเลยดีไหมครับ ข้อที่ 6 ก่อนสามีของท่านจะขอแต่งงานกับท่าน เขาเคยพูดไหมว่าพี่จะรักน้องชั่วชีวิตของพี่ หากจะเปลี่ยนเป็นพี่รักน้องไปชั่วฟ้าดินสลายจะดีไหม แม้ชีวิตจะหาไม่แล้วยังรักและเป็นห่วงนั่นคือซื้อประกันชีวิตตนเองมอบให้เมียฝัน แสดงเป็นสัญลักษณ์อักษรให้เห็นว่าแม้ตัวจะตายไปก็ยังรัก ข้อที่ 7 อันแม่ไก่นั้นธรรมดามันจะกลัวหมาและแมว แต่เมื่อมันเป็นไก่แม่ลูกอ่อนเมื่อใด เพื่อปกป้องลูกเจี๊ยบของมัน มันจะไม่กลัวตายกล้าสู้หมาและแมว แม้หมาที่เลี้ยงไว้เชื่องแสนเชื่องก็ตาม หากมันเป็นหมาแม่ลูกอ่อนเมื่อใด ใครเข้ามาใกล้ลูกของมัน เมื่อใดมันจะดุร้ายทันที นั่นคือสัญญาณของแม่ไม่ว่าคนหรือสัตว์ คือยอมตายเพื่อลูกใช่ไหมครับ ข้อที่ 8 ท่านเชื่อไหมว่า 80% ของหมอนวด ต้องทำงานขายตัวเพื่อหาเงินเลี้ยงลูก ข้อที่ 9 ในโลกนี้มีบุคคลประเภทเดียวเท่านั้นที่ยอมตกนรกทั้งเป็นเพื่อคนอื่น บุคคลนั้นก็คือใครท่านทราบไหมครับ บุคคลนั้นก็คือแม่ไง ข้อที่ 10 ความรักที่สะอาดผุดผ่องที่สุดในโลก คือความรักที่แม่มีต่อลูกใช่ไหมครับ บทสรุปครับ ตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดมา ข้าพเจ้ายังไม่เคยได้พบเห็นใครเลย แม่ที่ไม่รักลูกของตนเอง แต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ ทั้งๆที่สามีอยากซื้อประกันชีวิต ที่ถูกควรเรียกว่าซื้อหลักทรัพย์เงินสดสำเร็จรูปด้วยเงินผ่อน เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้ลูก แต่ภรรยากลับไม่เห็นด้วยและคัดค้านไม่ทราบว่าเป็นเหตุอันใด ข้าพเจ้าจึงนึกไม่ออกจริงๆนะครับ น้องๆที่รักทุกท่านครับ ลองนำไปฝึกใช้ดูนะครับ คำถามสำหรับคุณแม่บ้าน ปัญหาสำหรับคุณแม่บ้าน ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้นำไปใช้เผื่อเกิดประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านพบกันใหม่ คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ